สำหรับปี 2022 นะฮะ มีหนังเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย พลาดไม่ได้เลยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องนี้นั่นเอง รู้ไหมเรื่องอะไร เห็นกันแล้วนะฮะ นั่นก็คือแบทแมนนั่นเองนะฮะ The Batman นะฮะ
I wouldn't be bothering you here, but your people keep telling me you're unavailable.
นี่คือตัวอย่าง ใหม่นะ ฮะ ที่ชื่อว่า The Cat and the Bat นะฮะ เป็นเรื่องของ Catwoman แล้วก็แบทแมนอ่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลย
You know, you really could be doing more for this city.
นี่คือแบทแมนเวอร์ชันใหม่ ที่จะดุดันกว่าเดิมนะฮะ
Your family has a history of philanthropy, but as far as I can tell, you're not doing anything.
นำแสดงโดยโรเบิร์ตแพตตินสันนะฮะ ว้าว โอ้ดูอย่างฉากนี้ โอ้โห
The Riddler is asking for you.
The killer left this for the Batman.
ว้า ว
Why is he writing to you?
แค่ดนตรีก็แบบตื่นเต้นแล้วอะ
You came. I've been trying to reach you.
มันจะมีความเป็นหนังเหมือน กับว่า
Riddler's latest,
หนังสายลับด้วยนะฮะ
all about the Waynes.
มีความแบบเขาเรียก ว่าเป็น
If we don't stand up, no one will.
หนังแบบสืบสวนสอบสวนอ่ะ เออนะฮะ
You got a lot of cats.
หนังตามล่าอาชญากรรมอะไรเงี้ย
You ever think about strays? The Bat and the Cat.
ว้าว
It's got a nice ring.
You a new friend of yours?
<laughs> โอ้ โห
I'm not so sure. I'm just here to unmask the truth about this cesspool we call a city.
มนุษย์เจ้า ปัญหานะฮะ
You're part of this too.
จะเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้ อ่าฮะ
How am I part of this? Oh, you're really not as smart as I thought you were. Bruce Wayne.
บรูซเวย์นโอ้ดูฉากเขาดิ โอ้โห
Years.
กำกับโดยแมตต์ รีฟนะฮะ เป็นผู้กำกับที่เก่งมากอีกคนหนึ่งเลยนะฮะ
We all have our scars, Bruce. You're still a Wayne.
He's involved in this? No, he's not involved.
How do you know? He's a vigilante!
โอ้
Who are you under there? What are you hiding?
Selina, don't throw your life away.
Don't worry, honey. I got 9 of them.
เขาบอกว่าแมวมี9ชีวิตนะฮะ ไม่กลัวตาย โอ้โห
It can be cruel, poetic, or blind. But when it's denied, it's violence you may find.
โอ้
Justice. The answer's justice.
Come on, vengeance. Let's get into some trouble.
โอ้โห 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 คนละรสชาติกับมาเวลเลยนะฮะ คือแบบ โอ้โห เดือดมาก สนุกมาก ว้าว โอเคครับ ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เนี่ยแหละ ถึงบอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะ แล้วเป็นตัวอย่างที่แบบว่าดีมากเลย คือจริงๆดีทุกตัวอย่างเลยนะฮะ เราจะเห็นความดุดัน เราจะเห็นความซีเรียส เราจะเห็นความเข้มข้นนะฮะ ที่มันจะคนละรสชาติกับมาเวลอย่างที่ผมบอกนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคืออีกหนึ่งรสชาติที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องการเห็นในหนังซูเปอร์ฮีโร่ ซึ่งนี่ก็เป็นหนังที่เรารู้สึกว่าเป็นแบทแมนใช่ไหม แต่ว่าก็เป็นแบทแมนที่แตกต่างจากเวอร์ชันของคริสโตเฟอร์โนแลนนะฮะ คือเป็นแบทแมนที่มีความดุมากขึ้น มีความแบบว่า คือเราว่าเบนเอฟเฟกใน แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนี่ก็ดุเดือดแล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือจะเป็นแบบแบทแมนที่ดูแล้วแบบไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับ2เวอร์ชันก่อนหน้านี้แต่จะเป็นแบทแมนที่แบบว่าโอ้โหต้องเอาชีวิตเอาตัวรอดต้อง fight ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือแบบมันดูแล้วจะมีความแบบ underdog มากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะต้องไปดูเองว่าเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคใครที่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าดูก็อย่าลืมไปรอดูกันนะครับใครที่ชอบรีวิว react อย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะช่อง NapatSL ใน YouTube หรือว่า BIG NAPAT ใน TikTok นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม IG ด้วยนะฮะยังมีเรื่องราวดีๆเด็ดๆมาอัปเดตอีกมากมายครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ